อย่าเผลอนะครับไม่งั้นคุณจะตาย
นี่เอาแล้ว
โอ้ขึ้นมาให้ได้เหรอเหี้ยสองสามไอ้สัตว์กูสี่สามหรู
ไอ้หลงไอ้หลงพูดไปพูดไปตัวเองก็ duel ไม่ใช่หรอทำไมยังอยู่ข้างล่างอ่ะ
มันปิดมันปิดไปมันปิดไปมันปิดหู
ไอ้หลงบอกว่าตัวเองก็ duel ไม่ใช่หรอทำไมยังอยู่ข้างล่างอ่ะ
เสี่ยมจัดอะเออเสี่ยม
แม่งเสียมไม่หยุดเลย
พี่แม่ในหลงถามว่าเป็นอะไรเป็นลมหมอตายอยู่คนเดียวในทีมอ่ะ
เออเออไอ้เหี้ยนี่เออ
โอ้ duel เลิกโอ้โห
อุ้ยอุ้ยมีคนเป็นลมมาบอก
อุ้ยไอ้เหี้ยตะโผสองตัวคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็ยังเหี้ยมันยังไม่พูดเหี้ยอะไรเลย
ไอ้หลงไอ้หลงเอาอะไรหลงหลงมึงต้องปรับขึ้นแล้วหลงกูช่วยมึงขนาดนี้แล้วด้วย
พี่ไม่มีเพื่อนรักหรอ
โอ้ยเหี้ยสามคิวอ่ะขึ้นมาให้ได้เหรอสามคิวอ่ะ
ไม่เจ็บบ้างเออ
ขอขออีกสองคิวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดได้
สวยหลงเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยน้อง
โอ้ยเหี้ยแม่งพูดมันคันปากกันจังเลยวะ
เอ้ยไอ้หลงบอกจะโชว์แล้วนะถึงเวลาแล้วนะพี่แมนโดน
เออโชว์สักทีกูรออยู่
ไอ้หลงบอกว่าอยากโดนว่ะพี่อ่ะ
พี่เมนจะรีบตายทำไมเนี่ยผมกำลังเดินมาหาเลยเว้ย
กดเลยไหมกดเลยไหม
เลยก่อนเลยไปผมไม่ได้อยู่กับกูเอ็ม
การันตีเหรอฮะ
ไม่เขาไม่ได้หมายถึงเธอค่ะเบบีเขาหมายถึง
ตายตายตาย
ได้เลยฟลอเรนติโน่อะสามคนแล้วไอ้เหี้ยฝั่งนู้นคือออกรบอ่ะฝั่งเราคือตับบี้ไอ้สัตว์ออกจากถ้ำไว้
โอ้ยท่านดูเย็ด
พี่เก้าได้พี่เก้าได้
เออเดี๋ยวโอ้
เฮ้ยพี่แมนเนี่ยเราบอกว่าอยากโดนอ่ะ
มาดิสัตว์
มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้พูดเหี้ยเลยหน้าที่กู
ดูเอลหัดทำตัวให้มีประโยชน์บ้างดิ
โอ้ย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 
โดนกูหรือเปล่านะไหน
มึงยังมีประโยชน์กว่ามันเยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะมันแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์มึงประมาณเก้าเก้าแล้วอ่ะ
โอ้โหคือเจนที่มีประโยชน์เลยว่างั้นเถอะ
ตามนั้นแหละ
โอ้โห
ไม่เจ็บบ้างเหรอ
แรงครับรุนแรงรุนแรงมากครับ damage นี่คือเก้าเก้าเก้าบวกเลยอุ้ยลองบอกว่าอย่าทำตัวหัวโตนะเดี๋ยวโดนยิงหัว
ยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
หัวให้โดนแล้วกัน
มันยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
แล้วกัน
ทำไมสไปอยู่กูวะ
กูอยู่กู
เอ้ากูบักเหรอกูบักเหรอสไปมันอยู่กับกูเมื่อกี้มันหัวอ่าได้วางนะผมเราได้วางนะ
เอาเอาไม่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 สไปสไปอยู่นู่นสไปอยู่บีสไปอยู่บีไม่ได้อยู่ไซเด
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้หลงบอกอะไรได้แค่นี้เหรอโอ้โหมึงโดนเขายิงตายนี่คันติงกูบอกอะไรเนี่ย
เออคืออะไรคือถือ Sheriff คลาสสิกยิงตายคืออะไรไอ้ควาย
เคย เคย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาปิดหู
เธอทำไมเธอเล่นตัวนั้น
ปิดหูปิดหูไปหมดแล้วเลย
สุ่มสุ่มฮาร์เบอร์กัน
ไม่ได้เล่นง่ายๆเพราะกูเล่นไม่เป็น
มันมีหนวดตรงไหนวะ
สุ่มมาเธอมันก็ได้ไม่ก็เขาสุ่มมันเลยได้นี้เธอจะเอาไงเธอมันเขาสุ่ม
มันก็บอกดิว่าตอนแรกกูก็มีหนวดแย่เหี้ยแต่พอหลังๆกูก็ตัดหนวดเลยไง
ตอนแรกเขาก็มีหนวดกันเธอเอามึงไปเหี้ยอะไรไม่ยิงกันวะไอ้สัตว์
กูไม่รู้
โอ้ยเฮ้ยหลังมึงอ่ะหลัง
หลังไหน
อ๋อไวเปอร์เราเหรอ
ไอ้ลิเจหลัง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 กู
พี่หลังไหน
หลังหลังไวเปอร์ไงบอกแล้วหวังมา
หน้าไวเปอร์หลังก็ไวเปอร์พี่ให้ทำไง
ระบบพี่แม่รีบๆขึ้นมาดิอะไรเงี้ยเยสเรียวทำไมอยู่ท้ายตารางอ่ะ
มันจะไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลยสัตว์มันเสียบมาหยุดเลยไอ้เหี้ยเมาส์เมาส์กูมันค้างอ่ะมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
กูโดนไอ้สัตว์ กูโดนไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์
โอ้ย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 แสบตาโอ้ยเจ้าสิบสามศูนย์
เอาไปวับไปวับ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 เอาวับไป
เฮ้ยนี่ไงสดชื่นเลย
เออ
สดชื่นใจ
หน้ามึงหน้ามึงหน้ามึง
มันปิดใบไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยอ้อมหลังไอ้เหี้ยยิงยังไม่โดนเลยสัตว์โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยยิงตั้งหลายเม็ดไอ้เหี้ยกระโปง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกว่าตายนะบอกว่าตายนะคนตายไม่มีสิทธิ์พูดว่ะ
อ้อมหลังอ่ะเหี้ยอ้อมหลังอ่ะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเป็นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมบาปอะไรเนี่ย
โดนเขายิงหัวไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
กูจะตัดยังไงเนี่ยพวกมึงพูดกันอย่างเงี้ย
ทำไมเธอเลี้ยงแมวเลยอ่ะที่รักเธอทำแมวตกอ่ะ
ใช่ทำแมวตก
ไงแม่งไงกูคิดไหม
อยู่โคตรรั่วด้วย
เหี้ยเมาส์กูก็บักไอ้เหี้ย
ในซ้ายตัวหนึ่งในสโมกอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูสโมยมันเล่นนะเนี่ย เฮ้ยโอ้ไม่เหี้ยไวเปอร์อยู่หลังบ้านเลย
โอ้โหไม่มีใครมาช่วยกูเลยอยู่นอกบ้านตัวหนึ่ง
ขบวนขบวนขบวนลิเจนขบวนขบวนขบวนเออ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 แม่งโป
คือเพื่อนอยู่ในซ้ายกันนะดูเอลหายหัวหดหัวไปไหนอะ
เอาไอ้เหี้ยกูยิงอยู่
ไอ้มึง
อ๋อ
เอ้ยพูดเหี้ยอะไรกัน
ก็ไม่โผล่หรอกครับ
เอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่มาแล้วมาแล้ว
ควาย
เฮ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คำคำเดียวอ่ะ
เหี้ยติดเหลืองได้แน่
เราเป็นร้อยเก้าเก้าอ่ะคำคำเดียวคำโลกไอ้สดใส
โอ้โหย่อยิงโอ้โหโดนแต่ตัวโอ้โห
ทำไมเธอทำตัวอย่างนี้ที่รัก
เอ้าเขาปิดแล้วทำตามหน้าที่ค่ะ
ไหนไหนพวกแกยิงหัวไงเหี้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูแค่กดอันตีก็กลัวกูหมดแล้วเชื่อว่าแค่กดอันตีก็วิ่งหนีกูหมดแล้ว
อยู่หน้ากูอ้าวกูเอ้ยกูโมกูขี้โมไอ้เหี้ย
หน้าแม่ไม่ไหวเลยเอ็มเอ็มได้แค่นี้โอ
อย่าเผลอนะครับไม่งั้นคุณจะตาย
นี่เอาแล้ว
โอ้ขึ้นมาให้ได้เหรอเหี้ยสองสามไอ้สัตว์กูสี่สามโหล
ไปหลงไปหลงพูดไปพูดไปตัวเองก็ดูเอลไม่ใช่หรอทำไมยังอยู่ข้างล่างอ่ะ
มันปิดมันปิดใบมันปิดใบมันปิดหู
เราบอกว่าตัวเองก็ดูเอลไม่ใช่หรอทำไมยังอยู่ข้างล่างอ่ะ
เสี่ยมจัดอะเสี่ยม
แม่งเสียมไม่หยุดเลย
โอ้โหนี่ขนาด
อุ้ยโอ้โหแม่งเฮ้ยน้องแม่งโคตรคมเลยโดนทุกนัดเลยข้างใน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 อ่ะแบบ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 มาแล้วอ้าวรุ่นใหญ่ได้ยินเสียงเขาก็หนีกันหมดเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคือเบสมัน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 ไม่โดนเมื่อกี้
คือว่าไม่เห็นนะพี่
เอาได้ไงวะเมื่อกี้กูเล็งตัวนะ
ไม่ไม่มันมันไอ้นี่ไงมันขยับพอดีไงมันก็เลยไม่โดนแบบ
ไม่เหมาะกับ อาร์ พี จี ว่ะกูเหมาะกับผู้แบนดอลมากกว่าว่ะ
เอ้ยอังขบวนขบวนขบวน เฮียลงมาแล้วเนี่ยว่ะเจ็ดหวังนอกได้อยู่ได้อยู่
พี่แม่นี่ลองถามว่าเป็นอะไรเป็นลมหมอตายอยู่คนเดียวในทีมอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยแล้วก็คือกูโดนกูโดนสี่ตัวลุมอ่ะไอ้เหี้ยแต่มึงยิงกูไม่โดนเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ คือกูโดนสี่ตัวห้าตัวลุมอ่ะแต่คือมึงก็ยิงกูไม่โดนอ่ะคืออะไรอ่ะ
กูได้ยินเสียงเท้านะไอ้สัตว์อยู่หลังวออ่ะ อ่ะพี่เหี้ยหลังวอกูได้ยินเสียงเท้า เอาไป กูช่วยอยู่กูช่วย
เฮ้ยทำไมโดนอ่ะ ไม่หมายถึงว่ามันยิงโดนหมดได้ยังไงวะ
อยู่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้แม่งเลย
แล้วสไปมึงเอาเข้าไปตกดูดิเจนทำได้
พี่แมนโลนะกูยิงไปศูนย์
เอ้ยลิเจนโอลิเจนแมวด้วยเอ็มยิงตาย
เออ
โอ้ดูเอลเลิกโอ้โห
ไอ้เหี้ยทำไมเขาถึงยังไม่จบกันเลย
ชอบกูชอบกูชอบกูชอบ
มันอยู่ดีค้างสกอร์มันนี้มานานแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนเดิม
ไม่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 อ่างอ่างพี่ข้ามศูนย์มานานแล้วพี่ข้ามศูนย์มานานแล้ว
ทางถือสไปแทนไอ้เหี้ยโง่นั่นได้ไหมมันเอาเข้าไปสนมันเก็บไม่ได้
เอาอย่างนี้ดิกูแค่วางก็พอไปพวกมึงยิงเลยโอเคไหม
พี่เอาสไปไปหล่นมันจะวางได้ยังไงอะ
อ๋อ อีกูตายไอ้สัสแม่งขยันตายไอ้หวายเลยเฮียฮับเบอร์ว่าคุยเลย เคยเคยเคยเก้า มึงคิดเนี่ยว่าเออเขาแฟงมาวะ
พูดให้ระแวงน้ำเหี้ยวะ
เอาไอ้เหี้ยก็พูดเป็นข้อมูลเนี่ย
เป็นข้อมูลขับปลอมพี่ยาเลย
เดี๋ยวกูว่าไม่พูดแล้วก็ไม่มีใครบอก
วอเตอร์
ไอ้ขบวนขบวนขบวนมาขบวนมาขบวนมา เฮ้ยเหี้ยแม่งตึงว่ะ
อุ้ยอุ้ยมีคนเป็นลมมาบอก
อุ้ยไอ้เหี้ยตะโผสองตัวคืออะไรอ่ะ
เหี้ยก็ยังเหี้ยมันยังไม่พูดเหี้ยเลยเลย
ไอ้หลงไอ้หลงเอาได้หลงหลงมึงต้องปากขึ้นแล้วหลงกูช่วยมึงขนาดนี้แล้วด้วย
ที่ไม่มีเพื่อนรักหรอ
โอ้ยเหี้ยสามคิวอ่ะขึ้นมาให้ได้เหรอสามคิวอ่ะ
พี่จะโดนด่าไปด้วยดูดิ
ไม่เจ็บบ้างเออ
โดนด่าไปด้วยสามคิว
ไม่ กูตามไปอยู่หลงกูตามกูตามอยู่หลงกูตามอยู่ไม่กลัว
โอ้ยโอ้ยยังเก่งเฮ้ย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 
โอ้โหเหี้ยถือ skill อยู่พอดี
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
เอาเหี้ยเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลงเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงอะไรเหี้ยตัวนี้หมายความว่ายังไงวะมันโดนเข้าไปไม่ไม่ทิ้งกูเลย
เก็บบทไปหลงโชว์ ซ้ายมานะ
อ้าววีผมเลยเดี๋ยว
โอ้หลอกส่งสูง
ฟันฟันฟัน
เอ้ย เฮ้ยแต่นี่พี่เมย์เงียบว่ะแปลก
ขอขออีกสองคิวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดได้
สวยหลงเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเนาะ
โอ้ยเหี้ยแม่งพวกมึงคันปากกันจังเลยวะ
เดี๋ยวกูช่วย
เอ้ยเอาไว้เอาไว้คิวเกินสักคิวหนึ่งช่วยเลย
อ่ะได้เดี๋ยวกูช่วยเลยมึงมึงเปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปิดเดี๋ยวกูตามเลยกูตามเต็มที่ด้วย
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยซ้ายมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก็บไว้ เอ้ย
เหนื่อยวะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยไอ้เหี้ยหรอเว้ย
เยี่ยมผมโดดเข้าไปอย่างเท่
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเปิดตีอย่างเท่อะไอเบียร์ smoke มั่วๆเลยตรง A อะเดี๋ยวกูจะเดินทะลุ smoke ไปโอเคไหม
ได้
อันนี้คือนั่งเล่นกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำไมวะพี่ทำไมวะ
กูนอนเล่นนะดิโทษที
โอ้ย มาเกิดไปเปล่า
อุ้ยเปิดกูให้คนพิการเล่นนี่กูอยู่อะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นอะไรเลย
กูตายอีกแก
มองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โหไฟ
มองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลยอย่าเพิ่งตายนะดิเจนอยู่ใน smoke ไปก่อน
ปึ๊บ อุ้ยเข้าหัวเข้าหัว
ตายตายมีตายมีพี่แมน
ไอ้เปิดประตูลิเจนไอ้เหี้ยเอ้ยหูเป็นหีแก
เอ้ยเราผู้ใหญ่โดนยิงที่หัวว่ะ
มีคนเล่นออฟป่ะ
หมีกูนี่ไง
อ่ะสไปไปไปเหี้ยไม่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 ไหวละ
เอ้ยอังเอาเชอรี่ไปดิน้อง
ศูนย์สิบพ่อมึงเหรอ กูเหนื่อยเลย
ไปอังโมเข้าบนให้พี่หน่อยพี่เปิดประตูแล้ววิ่งเข้าไป ตรงประตูเดินมาแล้วไอ้เหี้ยต้อง smoke แล้ว
เฮ้ยกูได้หนึ่งคิวแล้วไอ้เหี้ยดีใจกูหน่อย โอ้ยเหี้ยโอดิน
โมเข้าบนพี่หน่อยน้อง
หมดหมดตอนนี้หมดเย็นเย็น
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไซเฟอร์อยู่ site โน้นนะ site B กำลังเดินมาแล้วก็เชื่อกูมึงเชื่อกูเชื่อกูมึงเชื่อกูเชื่อกู นี่ไงเห็นไหมเฮ้ยโอดินโอดินเก้ามึงเชื่อกูไปเก็บโอดินก่อนโอ้แบง
จริงละ
กูลืมถือปืนกูลืมถือปืนอะไรนะสิบี
เราจะซื้อเมาส์ใหม่
ทำไมอ่ะ
มันช้า มันดีเลย
ไม่ไม่ควรจะบอกกูมากกว่า เฮ้ยเฮ้ยโอดิเจนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
คิวนึงแล้วนะ
เดี๋ยวทำไมออฟมันชักงั้นวะ
เฮียไปแกเราได้ว่ะเพื่อน
สี่แปดเหรอ
ไอ้โหลงมึงไม่ไหวนะเนี่ยมึงโดนพี่แมนบัฟใหญ่แล้วนี่เฮียมึงเอาให้มันขึ้นขึ้นดิ
เอ้ยยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
เอ้ยไอ้หลงบอกจะโชว์แล้วนะมันถึงเวลาแล้วนะพี่แมนโดน
เออโชว์สักทีกูรออยู่
กูอยู่เงียบๆไป
เข้าเอเลยเข้าเอเลยไอ้ไอ้หลงอยู่เอหลงอยู่เอไอ้เฮียนี่โง่ตัวหนึ่งอะตายไปตั้งสิบเอ็ดตัวฆ่าได้หนึ่งตัว
พูดมากใช่ไหม
พี่เวียไปไหน
มันเล่นได้แค่นี้จริงๆอ่ะ โอ้โอ้ยเอาใหญ่เหี้ย
smoke ตรงประตูพี่หน่อยดิอัง โดนพี่อะไร
ไอ้เหี้ยมอง มองไม่เห็น
โอ้ย อังอังอังกูไม่เห็นแล้วกันนะอัง
อะไรเล็ง
กูไม่เห็นแล้วกันนะอัง
เห็นไซเฟอร์วิ่งเข้ามาก็เล็งตัวในดิพี่
ไอ้อยู่หลังอยู่หลัง
มึงมึง
อ๋อโดนด่าไปด้วย
ตามติดเองเหรอ
สวยเฮ้ยมันบอกแล้วมันโชว์ได้ไหมมันคือโมกแล้วน่ะ
โชว์ขึ้นมาหกโอ้โหแต่กูเก็บไปสองอะใส่ให้เพื่อนแล้วไงไอ้เหี้ยไม่เหมือนบางคนหรอกโอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนเข้ามาแล้วไอ้สัตว์ตัวอยู่ไหนตัวอยู่บ้านควาย
พี่แมนบัฟพี่เบียร์หน่อยดิ
ไม่ไม่ไม่กูออกเกมแหละ ออกเกมแหละ
ได้พี่แมนบัฟกูบัฟเองไอ้ควายไม่ได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ย
เออกูเลยเอ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไรพี่มึงไม่บัฟพี่เบียร์ดูกูบัฟแม่งเอง
โอ้พี่ปิงอะไรขนาดนั้นเลย
ไม่เจ๋งเลยเออบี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  สวย
ไอ้เหี้ยติดกำแพงไอ้สัตว์
พี่แมนพี่แมนไอ้เหี้ยมันบอกมึงง่วงเหรอพี่รีบนอนจัง
โอ้โหโดนบายโอ้โหติดกำแพงโอ้โหเหี้ยไอ้มึงอะตายงอกควย
ไอ้อยู่นอกไซอะตัวเนี้ยไม่รู้ว่าเข้าไปยัง ไอ้เชมโลนะโดนไปยี่สิบ
ตายโง่อะไรอะ
โดนไปยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบโลโลโลมากโลมากรีเจนรีเจนรีเจนดีดีดีปืนพกกันดิมั้ง
ปืนนั่นแหละ
เอาเยี่ยเราจะไปเลือกจะเหลือแค่นี้วะ เฮ้ยเฮ้ย Nope Nope โอ้ เหนื่อย
ไอ้เหี้ยนี่กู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 อยู่เลย
มันเก็บแผล
ยิงไปก่อนผมตัวจริง
โอ้ย
เฮ้ยมันมันไว้อ่ะ
ติดสโมกเฉย
ไว้แต่มึงอ่ะ
ดูราคาปืนนะเหี้ยปืนราคาแบบ สองพันเก้าร้อย อ่ะกับปืนราคาแปดร้อยอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาจริง
เหี้ยนี่ไปยืนคุยอะไรบนนั้นอ่ะ
อ่าคุยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลอกเนี่ย
อะไร
มันจะเทงแล้วพี่เดี๋ยวมันจะเทงกันนั่นน่ะไปเอาจริงกันนั่นน่ะโดน
เออไอ้เหี้ยขึ้นมาเหอะ
พี่เหี้ยไปบอกพี่ว่าพี่ทำได้แค่นี้เหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยมึงอะทำได้แค่นี้เหรอไอ้สัตว์ขึ้นมาดิ
เฮ้ยดิเจนบอกดิเจนบอกว่าอยากโดนอ่ะดิเจนบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงสองหัวแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์มั่วซั่วหมดแล้วไอ้ไซกูเยอะไซกูเยอะไซกูเยอะ
ไม่เชื่อ
เชื่อกูเหอะ
เฮ้ยโอ้โห
เชื่อกูหน่อย
เหี้ยมึงโปปะเนี่ยไอ้สัตว์
สวย
สวยไอ้เหี้ยมึงเห็นได้ไงไอ้สัตว์โดนแฟด
แน่นอนหัวกูสว่างจ้าขนาดนี้
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยเลยหลังหลังเอาเอาเอา กูดิจะไปกูจะไปกูจะไปเอ้ย
โปเตอร์ไอ้สัตว์
ไม่ต้องกู้ไม่ต้องกู้
กูจะเท่อยู่เลย
ยิงไวเปอร์ได้เหี้ยเมื่อกี้
ลูกสองกูเหี้ยแม่งตกใจหมดลงมาไปเล่นไปเอาเอาคิวให้ได้ให้น้ำพี่แมนไอ้หลงบอกว่าอยากโดนว่ะเหี้ย
ยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลยไอ้ใส่กูใส่กูเดี๋ยวมาแล้ว
เออเรื่องมึง
เอ้ย
เรื่องมึง เรื่องมึง ไอ้เหี้ยไม่มาอะไรอย่าดูตรงละ
ไม่มาไอ้เหี้ยเลยมึงเดี๋ยวก็ไซส์หมดละ
เปิดประตูหน่อยได้ปะ
โอ้ยโอดิน
ไปอ่ะ อ้าวโดนแล้ว
กูได้คิวแล้วทุกคนเหี้ยกูได้คิวแล้ว เหี้ยโอ้โหโอดินเก็บหมดเลย
พี่เมนจะรีบตายทำไมเนี่ยผมกำลังเดินมาหาเลยเว้ย
โอเต้โดนเหี้ยอะไรอ่ะ
ฝั่งนู้นก็ตันฝั่งนี้ก็ระเบิดไอ้เหี้ยไปทางไหนอะ
พี่แมนในหลงบอกว่าพี่ค้างมานานแล้วนะ
ไอ้เหี้ยอย่างน้อย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงชอบใจเรื่อยวะมีบ้างตรงนั้นอังมีบ้านตรงนั้น
มีสไป
จะไปตรงเหรอโอเค
อย่าบังกูสิหลงไอ้เหี้ย
ไม่เผื่อมันเข้าซี
ไม่สไปอยู่นี่
โดนได้ไงอ่ะโอ้
กูโดนไอ้เหี้ยหลงบังไอ้สัตว์หน้ามีตัวหนึ่ง ไปเลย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 เอ็มเอ็มเล่นมาเชล
อุ้ยอะไรเนี่ยไม่เห็นเลยนะเนี่ย
อุ้ยยิงไม่โดนก็ควายแล้วอ่ะไอ้สัตว์ยิงไม่โดน
ลูกเป็นไฟลูกเป็นไฟ อะไรอ่ะเฮ้ยอัง แปลก เก็บเก็บเอาหน่อยเก็บเอาเก็บ
มาเยี่ยมมึงจะ
เก็บนี่เอานี่เดี๋ยววะ
เยียคิวเดียวสีใหญ่เลยวะ
บูลลี่อีกแล้วลุมลุมสี่ได้ไง
ไม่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 ต้องเอาออฟเอาดิไป
พี่แม่เมื่อกี้แบบนิ้ว
เจอกูเจอกูเจอกูต้องเปลี่ยน skin เล่นบ้าง
ทำไมเล่นกระโปงจังไงสัตว์โอ้โหดีแค่ปากนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เสียมประจำปีแน่นอนเนาะ
ไอ้เหี้ยโดนโอดินไปตั้ง
ตอนนั้นฝั่งนู้นร้อนไงฝั่งเราแบบเฮฮาใช่ป่ะแล้วมันจะเล่นได้เว้ยฝั่งนู้นร้อนอ่ะ
ยังโดนอีกเหรอวะ
แล้วทำไมพอกูมาซีไม่เข้าวะพอกูไม่อยู่อะเสือกเข้าจังเจ๊เปิดประตูหน่อยดิกูจะระเบิด
เบียร์ไหน
เอ้าพี่ไอ้
เบียร์เหี้ยอะไรกูไม่ได้อยู่กับมึง
มึงกับกูไอ้กูไปหามึงไอ้ควาย
กูเดินมาตรงบีแล้วบอกว่าเบียร์เปิดประตูให้หน่อยเหี้ยอะไร
เพื่อนกูไปเก็บพี่แม่งไม่เป็นงานเลยเบียร์ไอ้ควายเอ้ย
คุย
ก็ได้
ไอ้เกโกห้าสิบนะ
โอ้อ่ะมึงวิ่งไปหน้าโคม่า
โอ้โห
เอเอเอ
ห้าสิบห้าสิบโอ้แม่งเอ้ย
เอาอดดินมาดีกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่ง
โอดินเลยนะพี่
เอามา
โอ้ย
มึงอยากตายไหมสัตว์ แล้วกูจะ
เก็บได้เก็บได้มันเก็บได้โอ้ย
เตรียมตัวเลยสัตว์มึงเตรียมตัวเลย มึงเตรียมตัวเลย
มันน่าจะมีระบบเก็บไม่ได้นะ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วเด้งกูออกมาข้างนอกไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยทำไมข้างนอกมันเยอะเปิดตัวเปิดตัว โอ้ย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  วู
เอาข้างหลังไอ้ข้างหลังปูแม่มึงไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างไอ้เหี้ยกูของกูเลยก็ไม่รู้
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่เห็น
ไอ้หลงโดนนะไอ้หลงมึงโดนนะมึงแพ้มึงโดนบัฟนะ โลโลตัวนี้โล สวยตัวนี้โลตัวนี้โล
แม่งฟังกูหลอนได้ยังไง
สู้เมย์มึงไง
สู้กับดีเจได้เลย โอ้พี่ไอ้เหี้ยมึงจุดปั๊บดิ
ดินร้อยสิบสี่
โอ้มึงโอ้โหเหี้ยขับใหญ่เลยเหี้ยมันขับเมื่อ
เอมกับรีเจนใครจะชนะมาดูกัน
เอมดิ
เอ็มโลเอ็มโล
โอ้ไม่โดน
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ถ้าสมมติกูแซงมันนี่มันจะเป็นปัญหาไปเลย
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
พี่แบนมันจะบ้าไปไอ้หลงมากกว่าเดิม
โอ้ดิ
โอ้โหเหี้ยไซส์นี้มันเอาแยะ
กูกำลังโดดไป
โอ้โหเย้ยแม่งพี่
โอ้ยควายเบียร์แค่โง่ตายอีกแล้ว
ไอ้สัตว์กูมองไม่เห็น
Last player standing.
โอ้ย โอ้สิบสองแล้ว
ถ้าเป็นออฟไนเฮียมึงตาย
เฮ้ยกูขึ้นแล้วนะกูขึ้นแล้วนะไอ้เหี้ยกูขึ้นแล้วนะ
เอาแล้วขึ้นแล้วนะอย่าโมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ
เอ้ยนี่ขนาดกูเล่นมันเอาไม่เป็นนะเนี่ย
เออ
เลเวลดอไปเป็นแต่ยิงเอาหัวกูปักปักปักกันเลย
มึงหัวโตไงควาย
ฮัมเบอร์มันก็ตัดผมอยู่นะ
เฮ้ยเหี้ยสมองมึงเห็นได้ไงเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเกโก้ชุบดีเกโก้
One enemy remaining.
เฮ้ยข้างหลังไอ้เหี้ยไม่มีใครยิงเลย
ก็หลัง
ไม่มีใครยิงหลังกูไอ้คุย แหมโดนกูยิงไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยซุสโมก
ก็ตอนเนี้ยมาสี
ถ้าเขาไม่เห็นไอเอ็มก่อนนะเธอยิงเขาโดนเขาเขาโดนเธอยิงแน่เลย
มาซีมาซีมาซีแน่แน่มาซีแน่แน่
เซตไซนี้สโมกอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อ้าวเรียบร้อยโดนโดนมึงโดนเลยหลงมึงโดนแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้พี่แมนต้องโปรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่แมนยิงทะลุสโมกไอ้สัส
ไอ้สัสเอ้ยทำไมทำไมทำไม กูออฟไอ้สัส
โอ้ย ดีเจนบัญญา จิตปัญญา ดีเจนปัญญา
ยังไม่วางมันยังไม่วางเจมยังไม่วาง
โอ้ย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 
เอาเจมไอ้เหี้ยไอ้ควายมันยาว โอ้เรียบร้อย
อะไรอ่ะเฮ้ยใต้ตีนนี่ก็อยู่ใต้ตีนวันยันข้ามปะวะไอ้เหี้ย
แย่โดนโดนกูโดนกูโดนกู
กูชอบจังเลยวะ
พอแล้วพอแล้วเหี้ย
คืออะไรอ่ะคือใต้ตีนก็อยู่ใต้ตีนวันยันข้ามอ่ะ
กูชอบกูนุ
ก็คือสองเกมแล้วไงไอ้เหี้ยแล้วก็แพ้กูด้วย
ทำไมอ้างกับผมมันเจ็บจังเลยวะ
คืออะไรอ่ะใต้ตีนก็คือใต้ตีนอยู่วันยังค่ำงี้เหรอ
เออ
กูนี่ขนาดต่อให้กูไม่ได้รีคอมนะไอ้เหี้ยขนาดกูเล่น Roblox มากูไม่ได้รีคอมมาตั้งหลายชั่วโมงไอ้เหี้ยกูยังกระตุกกูยังเล่นได้อ่ะคือใต้ตีนยังไงก็ใต้ตีนวันยังค่ำจริงๆ
ใช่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 
เราเราจะปล่อย
โอ้ไอ้เหี้ยข้ออ้างของคนที่แพ้มันก็อย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
จริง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 
ไปกินยาแก้แพ้แล้วก็นอนซะไอ้สัตว์คนแพ้มันมีสิทธิ์แค่ฝันเว้ย
จริงจริงจริงแล้วก็ไปขายไปเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยนี่ก็ใส่แต่ถ่านเลยสัตว์ เย็นแม่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขนาดตอนเนี้ยคอมกูยังกระตุกเลยไอ้เหี้ย
แล้วก็ไปขายไปเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
อยากรู้ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยโอ้โห